หนีเร็วหนีเร็วไปแล้ว
อย่านะ
ท่านทั้งหลายข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีเงินทองมากมายอะไรขอท่านได้โปรดไว้ชีวิตครอบครัวข้าด้วยเถอะ
ท่านพี่ โอ้ ท่านพี่ไว้ชีวิตเราด้วยท่านพี่ อย่าฆ่าเราเลยไว้ชีวิตเราด้วยท่านแม่ ได้โปรดเถอะอย่าฆ่าเรานะไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วย แม่ ท่านแม่ ท่านแม่
เลวมากจะกล้าบอกชื่อแซ่มาหรือไม่
ข้าชื่อฉินเกอ การต่อสู้ครั้งนี้ ถึงฉินเกอจะเพิ่งออกสู่ยุทธภพแต่สามารถสู้1-7 7พยัคฆ์เจียงหนานอันโฉดทั่วยังสังหารได้5 คน2พยัคฆ์ที่เหลือหนึ่งนั้น
เรื่องอะไร
หลังหัก อีกหนึ่งนั้นขาหักไม่อาจทำร้ายใครได้อีก
เดินได้
ชื่อของฉินเกอจึงกระฉ่อนไปทั่วหล้า เด็กหญิงชายต่างคลั่งไคล้ในฉินเกอ เริ่มแต่งตัวเลียนแบบเขา ใส่เสื้อคลุมลายดิ้นทองตัวยาวปิดเข่า โดยเฉพาะผ้าพันคอแดงเข้มแสดงออกถึงความโดดเด่นไม่เหมือนใครของฉินเกอ ทำให้สตรีมากมายต่างหามาสะสม ถ้าว่า
เป็นไง
มีเพียงจอมยุทธฉินเท่านั้นที่จะสามารถพันผ้าพันคอสีแดงนี้ได้ใครปลาอะไร
ใครบอก
ชอบใจ
ใครบอกว่าในใต้ล่านี่มีฉินเกอคนเดียวที่พันผ้าพันคอแดงได้ฮะ
เจ้ากล้าปลาไข่เน่าเฮ้ย
ข้าก็พันได้เหมือนกันนี่ไง
โอ้โห เดี๋ยว ยังไงกัน
ชอบอยู่แล้วได้
อ๋อ คุณชายหลี่
ทำไมข้าทำไม
คุณชายหลี่ย่อมใส่ได้แน่นอนถ้าไม่ต้องทำตามกฎนี้เพราะท่านไม่ใช่คนในยุทธภพ
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
เสียงดังโป๊ะโป๊ะ
โอ้โห
พูดเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นน่ะ ใครล่ะ
ไม่ได้เรื่อง แม้แต่หมันโถยังปาไม่แม่น
มาแล้ว
แม่นจริงๆเลย
อันนี้
อันนี้โดนหมันโถ
แม่นมาก
เจ้าเป็นใครฮะ
เป็นใคร
ใครอ่ะ
เรารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร
ไปกระชากผ้าพันคอสีแดงออกมา
ขอรับ
ตัวเองยังไม่รู้แล้วคนอื่นจะรู้เหรอ
อัดมัน
ไปเลย
อัดมัน
นี่นางฟ้าลอยลงมาแล้ว
ลอยลง
พี่นางฟ้า
ลอยแล้วคล้อยลงมา
พวกเราต้องลงบันไดอ่ะ
จะบรรเลง
เล่นไปเล่นไป
ลุงนักดนตรี
ถ้าสลับเปล่าแล้วไข่เน่า
โอ้ตายแล้ว
เร็ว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 เห็นไหมทั้งหมดเลยใบนี่ใช้มานี่
อยากจะเล่นอยู่ ไม่ไล่ไม่เลิกมันไล่ยังไงก็ไม่เลิกกำลัง
ฉันนี่ขายด้วยนะเห็นไหม
คว้างไป
ไม่ไล่ไม่เลิกมันไล่ยังไงก็ไม่เลิกกำลัง
ฉันนี่ขายด้วยนะเห็นไหม
คว้างไป
ถือโอกาสเกี่ยวข้า
มันเข้าไว้ไม่เลิกยังไงก็ไม่เลิก
สนุกสนุก
ยังไงค่าเสียหายยังไม่หมดแค่นี้นะยังมีเข็มแล้วก็มีชายอีก80 ใบด้วย
นี่ เหยียบนะ
ไม่รู้แค่นี้ก็ไม่ได้แล้ว นี่นะครับไม่80 ตัวตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยคุณหนูคุณหนู คุณหนู หยุดหยุดหยุด
ใครชื่อหนู
หยุดสิ
ทุกคนหยุดเกี้ยว
มันนั้นวิ่งไม่ทัน
คุณหนู
โอ้โหคุณหนูเถียนมาวันนี้นี่พอดีเลยเพิ่งมีรูปชุดใหม่มานะเชิญชมดู
อันนี้
อ๋อครับ
อันนี้
ได้ครับ
อันนี้
อันนี้ได้อีกครับ ได้ทุกอันแล้ว
อันนี้
อันนี้ได้
อันนี้อันนี้อันนี้
นั้น
แล้วก็
อันนู้น
ของพวกนี้ด้วยนะ
เหมาหมด
ไม่เอาหมดเลย
หมดฮะ
ส่วนที่เหลือข้าวเหมาหมด
ไปห่อมาให้หมด
ครับ ก็เหมาทั้งร้าน
คุณหนูเถียน นี่เป็นตั๋วชมการประลองยุทธของเจ้ายุทธฉินเกอใน2-3 วันนี้
ที่นั่งดีที่สุดหรือเปล่า
แถวหน้าตัวนี้ที่ดีสุดนะครับ
เทียนซิน รับไปสิค่ะ
น่าเก็บให้ดีนะ คุณหนูเถียนค่อยๆเดินนะครับ คุณหนูเถียนขอบคุณมากครับ
มาทันพอดีแม่โอ้ยเกือบไปละไอ้เจ้าแกคุณดูข้าวซื้อของไปเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อไปเยอะมากๆเลยอ่ะ
ตามมาจ่ายอย่างเดียวเงินแค่นี้พอไหม
พอ
อารามอันดับ2อย่างเจ้าฉันไม่รู้จักเจียมตัวสู้เราไม่ได้สักอย่างแต่กลับคิดแอบอ้างใช้ชื่ออารามอันดับหนึ่งเฉียนคุณ
น้อยพูดอะไรอย่างนี้ตอนนี้ภูเขาเฉียนคุณถล่มทำให้แม่น้ำเฉียนคุณเปลี่ยนทิศทางการไหลตามลิขิตฟ้าไหลผ่านอารามของเราก่อนตอนนี้จะเป็นอารามอันดับ2เราต่างหากอันดับ1
เหลวไหลสิ้นดีนับแต่โบราณบุรุษเป็นใหญ่สตรีเป็นรองจะให้เรื่องแม่น้ำเปลี่ยนทิศทางการไหลทำให้เราเป็นอันดับ2ได้ยังไงกัน
<laughs> ไม่รู้ลิขิตฟ้าถือว่าผิดมหันต์ท่านรองลิว ช่วยตัดสินทีสิ
<laughs> อะไรคือลิขิตฟ้าทำผิดมหันต์อะไรกันแม้แต่เรื่องพวกนี้เจ้ายังไม่รู้ยังกล้าพูดเหลวไหลอีก
ข้าเหรอพูดเหลวไหลเจ้าต่างหากละที่เหลวไหลอะ
ทุกคนใจเย็นๆก่อน ประมุขเจียงกำลังจะมาแล้ว
มาวัดกันไปเลย นะ
อุ๊ย ท่านประมุข
เจ้าสำนักเมคากับสายรุ้งนึกไม่ถึงว่าเพื่อแข่งแย่งกันเป็นอารามอันดับหนึ่งหรือสองนี่ พวกท่านถึงกับยอมสละชีวิตของสาวกมาเข็นฆ่ากันเอง หรือว่าลืมคำสอนของบรรพจารย์ไปหมดแล้ว อันดับหนึ่งหรือสองบรรพจารย์ตั้งอารามขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้เหรอ ข้าคิดว่าไม่ใช่กระมัง เจ้าสำนักเมคากับสายรุ้งอุตส่าห์เดินทางมาไกล คงคิดว่าสำนักดาวตกของเราช่วยตัดสินให้ท่าน แล้วทำไมต้องถือดาบเข็นฆ่ากันเพราะอารมณ์ด้วย หรือว่าการใช้กำลังเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างเดียวของสำนักฝ่ายธรรมะ ใช้กำลังต่อสู้แล้วจะทำให้สำนักของท่านรุ่งเรืองได้งั้นเหรอ อารามเฉียนคุณทั้งสอง เดิมนั้นต่างมีต้นกำเนิดเดียวกัน ในอดีตบรรพจารย์ทั้งสองเคยเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายตั้งปณิธานทำประโยชน์ให้ผู้คนและยุทธภพ วันนี้อนุชนของพวกเขากลับเข็นฆ่ากันเพื่อแย่งชื่อเสียงจอมปลอม ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ก็รังแต่จะเป็นเรื่องตลกของผู้คนทั้งนั้น
แต่พวกนางอ้างเหตุผลรุกรานให้อารามข้าต้องเปลี่ยนชื่อนี่
แก้แค้นไปมาไม่มีจบสิ้น พวกเจ้าอยู่ในเรื่องราว เบื้องหน้าจึงดูมืดบอดไปหมดอันดับหนึ่งสองก็เป็นชื่อจอมปลอมหากยังยึดติดต่อไปคงจะถอนตัวได้ยากแน่
ท่านประมุขมีความเห็นยังไง
ถ้าอยากถามเขาว่าจะสลายความขัดแย้งยังไง พวกท่านเป็นถึงเจ้าสำนักใหญ่ คิดถึงแต่เรื่องชื่อเสียง ขอถามหน่อยว่ามีใครคิดถึงชีวิตที่ล้มตายบ้าง มโนธรรมคุณธรรมความใจกว้างที่ยุทธภพเชิดชูเพื่อสร้างสันติสุขแก่โลกล่าและผู้คน
สำนึกไหม
พวกท่านเหมือนไม่ได้นึกถึงเลยนี่ สิ่งที่พวกท่านเห็นมีแต่ไอ้คำว่าอันดับหนึ่งนี่แหละ
ใช่
เห็นไหม
ท่านประมุขสั่งสอนถูกต้องข้ารู้สึกละอายจริงๆ
ถูกต้อง
ไม่นั่งไฟ
เราต่างลืมปณิธานที่บรรพจารย์ได้ก่อตั้งสำนักขึ้นมา แล้วท่านประมุขคิดว่าตอนนี้เราควรจะทำยังไงดี
ในเมื่อเป็นความแค้นก็ควรจะสลาย
ถูกต้อง
เมื่อไม่สามารถสมานฉันท์กันได้อย่างน้อยพวกท่านควรคืนดีรักษาหลักการฟ้าและดินเอาไว้ร่วมปรึกษา ตั้งชื่ออารามเชื่อมโยงฟ้าดิน ทำอย่างนี้ได้ จึงจะไม่ผิดต่อบรรพจารย์ของพวกท่านที่เคยผดุงคุณธรรม ศิษย์จากอารามทั้งสองเมื่อเดินในยุทธภพก็จะไม่ถูกผู้คนเยาะเย้ย ยังทำให้สำนักต่างๆเห็นเป็นแบบอย่างฝากชื่อดีงามไว้ในโลกนี้
ประมุขเจียงกล่าวถูกต้องแล้วชี้ชัดตรงประเด็นไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่
อารามของเราไม่อาจเทียบได้ ดังนั้นสำนักของเราไม่มีความเห็นอื่น
ไม่มีความเห็นอื่น
อารามข้าก็จะไปทำตามที่ท่านประมุขได้ชี้นะ
ทำตามที่ชี้นะ
สำนักดาวตกเป็นกลุ่มอำนาจใหม่ที่ผุดขึ้นมาในยุทธภพ เพียงไม่กี่ปีความยิ่งใหญ่เป็นรองเพียงเส้าหลินกับอูตึง จนเริ่มสะเทือนถึงอำนาจราชสำนัก6 ปีก่อนฮ่องเต้ ทรงมอบหมายให้ข้าคอยจับตาความเคลื่อนไหวพวกเจ้า หากมีความเคลื่อนไหวใดให้รายงานทันทีโดยไม่ให้รอช้า
ทูลฝ่า